สวัสดีครับนะฮะอยู่ผม viperpro เหมือนเคยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Pokemon tcg Pocket นะครับเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกผมว่าจะทำ deck อื่น deck ใหม่นะครับ แต่ว่ามี Comment จากคลิปล่าสุดนะบอกว่าทำ ทำเป็นคลิปแนะนำสอนเล่น deck หนูเหลืองหน่อย แล้วก็ list ไหนดีนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นนะผมทำไปนะครับ มันมีอยู่ สามสี่ แบบเลยนะครับสำหรับหนูเหลือง คือผมก็บอกข้อดีข้อเสียไปแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบอุ้ย choice มันเยอะเลือกไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาเลือกให้ แล้วก็พร้อมเหตุผลว่าเพราะอะไรทำไมถึงแนะนำเป็น list นี้นะครับอ่ะก่อนที่จะเข้าสู่แนะนำ deck นะครับ ผมฝากสปอนนิดนึงนะครับ ร้าน ACK Top Up นะครับ ไปเติมกันได้เลยนะครับ อยู่ลิงก์ description ข้างล่างนะครับ ใครไปเติมก็ฝากบอกมาจากช่อง viperpro ด้วยนะครับ มีเกมมือถืออื่นอีกมากมายนะครับ ไม่ใช่แค่โปเกมอนนะครับ ไปสอบถามราคาแล้วก็เติมกันได้นะครับ ที่ ACK Top Up หรือ แอดไลน์ at ACK Top Up นะครับ โอเคนะฮะกลับมาที่ แนะนำ deck กันต่อนะฮะวันนี้นะฮะผมก็ เอา list นี้มาแจกให้กับทุกคนนะครับ นั่นก็คือ list ของทางด้านปิกาจู มาลายนะครับ แล้วก็เราจะเทคหอยเม่นอูนิไว้หนึ่งตัวนะครับเผื่อเอาไว้เจอสู้มิวนั่นเองนะครับ ที่เหลือก็จะ standard เลยครับ เป็นม้า สอง สอง นะฮะเม่นหนึ่งนะครับ ปิกาจูสองแซปดอสสองนะครับ Potion หนึ่งนะครับ X Speed สองโปเกบอลสองโปสองซาบีน่าสองแล้วจะมี Red Card กับบอสที่อย่างละหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบ Red Card หนึ่งใบนะครับ บางคนปิกาจูบางคนเนี่ยจะไม่ชอบใส่ บางคนอาจจะเล่นเป็น Potion สองนะครับ อ่าก็จะเป็นซาบีน่าสองบอสหนึ่งส่วนมากจะ basic แบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะใส่ Red หรือจะใส่โพสองแต่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบ Red Card นะครับ Red Card ในวิธีใช้ก็ อืมอาจจะต้อง hand reading หน่อย นะครับ ต้องแบบมีความ ชำนาญอ่านเกมอ่านมือคู่ต่อสู้ออกว่าเขาน่าจะถืออะไรได้บ้าง จังหวะไหนควร red card หรือไม่ควร red card นะครับ มันไม่ได้แปลว่าอีกฝ่ายถือ สี่ห้า ใบ แล้วเราจะต้อง red card เสมอไปเพื่อที่จะให้เขาเหลือ สาม ไม่จริงนะครับ อันนี้บอกก่อน ถ้าเรา read hand reading แล้วว่ามือเขาเป็นมือที่เน่า แบบถือ แปด ใบก็ทำอะไรไม่ได้อะก็ไม่ต้องไป red card เขา อืมเพราะว่า red card คือเขาจะมือมีกว่ามือดีขึ้นนะอะไรแบบนี้มันต้องประสบการณ์หน่อยนะครับ ที่เหลือก็เป็น basic เลยนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำ list ทางด้านของมาลายอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ว่าถ้าคุณ เอาไปแข่ง นะครับ ถ้าคุณเอาไปแข่งเนี่ย ผมส่วนตัวผมมองว่าให้เลือกระหว่างม้าลายกับไลจูนะครับม้าลายข้อดีคืออะไร ข้อดีคือออลาวเจอได้หมด นะครับ ออลาวเจอได้หมดแม้กระทั่งปิกาจูด้วยกันเองก็ก็ได้เปรียบนิดนึงนะครับนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าคุณไปเจอปิกาจูไลจูเนี่ยโอเคเขาเป็นราชาหนู มันจะแพ้ปิกาจูไลจู นะครับที่เหนื่อยอืมนั่นเองนะครับ ที่เหลือเนี่ยผมว่าก็มีแมชเป็น matchup ที่ดีหมดเลยนะครับแต่ถ้าคุณก๊อป deck ไปนะครับจากคลิปนี้แล้วเอาไปเล่นแบบ public game ไม่ได้ไปลงทัวร์ตีหนึ่งอะไรอยู่แล้วผมว่าน้อยอยู่แล้วนะครับอย่างผมผมยังไม่ได้ไปลงเลยครับเพราะว่าเวลามันแย่เล่นถึงเช้านะครับเหนื่อยเกิน นะครับ เราไปเนี่ยเราเล่น Public Game อยู่แล้วถ้าเล่น Public Game เนี่ยเราจะเจอ deck ที่กว้างมากตั้งแต่ deck meme tier สี่ tier สาม tier สอง tier หนึ่งถูกไหมถ้าเกิดว่าเจอกว้างแบบนั้นน่ะส่วนตัวผมแนะนำเป็นม้าลายน่าจะ ดูเขาเรียกว่าอะไรนะดูแบบ ดูเสถียรสุดในมุมมองผมแล้วกันนะดูแบบมันออราสุดแล้วกันแล้วก็เป็น ยอดฮิต ไม่ว่าจะ pick rate win rate ในทัวร์เลยนะครับสำหรับปิกาจู list นี้นะครับโอเคนะฮะก็แนะนำ list วิธีการเล่นมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ปิกาจูใส่ครับปิกาจูยังไม่มาก็ มันแล้วแต่ต้นเกมอ่ะปิกาจูไม่มาก็ต้องติดม้าลุยไปก่อนหรือไม่ก็ติดแซปดอสลุยไปอะไรเงี้ยนะครับมันมัน choice มันมีแค่นี้เองมันไม่ได้ยากเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่าครับผมน่าจะมาสัก สองสาม เกมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่า gameplay เป็นยังไงครับผมจี้เป็นสีอะไรครับเริ่มหลังเริ่มก่อนเริ่มหลังอ่ะยิ้มแล้วเริ่มหลังก็ยิ้มก่อนมองจี้ก่อนจี้น้ำเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ โอ้แล้วถือสอง Professor ด้วยโอ้โหหรูจัดเลยแบบเนี้ยเริ่มหลังเจอเจออุ้ย แปลก แปลก มีมีธาตุน้ำแต่ว่าเล่นธาตุน้ำแต่ว่า เล่น magnetic เล่นแบบอะไรนะตัวดูดจี้อ่ะดูดจี้ไฟฟ้า เมื่อก่อนผมชอบมาเล่นในไรจูนะ มือเปิดเราดีครับมีเริ่มหลังมีปิกาจูข้างหน้ามีแซปดอสมี Professor จั่วครับ สบายสบายฮะ ได้ซัดก่อนแน่นอนครับ จั่วมาฮะ ติดจี้ครับ ลงเลยฮะ เผื่อโดน red card ครับผม ผ่านครับ ก็เขาเป็นจี้น้ำครับเราไม่ต้องกังวลใจครับว่าปิกาจูจะโดนเจ๊ะนะครับเพราะเขาต้องติดข้างหลังแน่นอนครับโอ้โหสองโปรเหมือนกันครับ แล้วมืออย่างเยอะเลยครับแต่ว่าไม่มีมอนเล่นนะ เดี๋ยวต้องดูว่าจั่วได้อะไรครับร่างสามหรือเปล่าแบบนี้อาจจะเป็นแบบ เอ่อ แบบถือซามิน่าถือบอสร่างสาม ร่างเออไม่ใช่ร่างสามผู้ผิดร่างสองอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมือมันเน่าแบบเนี้ยเห็นไหม คืออย่างคือถ้าเกิดสมมุติว่ามือเป็นแบบเนี้ย นะครับผมก็จะ อย่างที่บอกครับ ผมจะไม่ค่อยแนะนำที่จะ เอ่อ ที่จะ red card สมมติสมมติตอนนี้มี red card อย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย เรารู้เลยว่าเขาไม่เล่นอะไรเลยอ่ะ มันเป็นอะไรได้บ้าง มันเป็นบอส stamina สองใบ X Speed Potion ถูกปะเป็นแบบแม็กนี่ อ่าอ่าร่างสองแม็กไม่ใช่แล้ว ถ้าใช่มันอัพ มันน่าจะ มันน่าจะอัพไปแล้ว อะไรเงี้ย หรือเมื่อกี้อาจจะออกไปแล้วอะไรเงี้ย เออ ก็เห็นปะมือก็อาจจะเป็นแบบพวกเทรนเนอร์เน่าๆอะไรเงี้ย ก็เห็นปะถ้ามือเมื่อกี้ผมมี red card หมูไม่เล่นไง คือเราก็ hand reading ดูอะครับว่า ว่าว่ามือมันแบบมีสิทธิ์เป็นใบอะไรได้บ้าง อ่า อย่างแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่า deck ยี่สิบใบเขามีอะไรบ้างใช่ไหมเวลาเราเจอเจอแบบเจอคู่ต่อสู้อย่างเงี้ย แล้วก็ใบไหนที่เขาน่าจะเล่นได้ turn นี้แต่เขาไม่เล่นก็ตัดทิ้งไป อ่า มันก็จะเหลือใบที่ไม่ได้ใช้ เอ่อ ที่แบบแม่งใช้ไม่ได้อะอะไรแบบนั้นนะครับ โอ้โห เราเจอ mirror ด้วยน่าจะมันครับแบบนี้ เจอ mirror เป็นม้าครับ แต่ว่าข้อเสียคือ ข้อเสียคือเขาจะได้ตีก่อนครับ ผมโปเลยครับ เพราะว่าเอาจริงปิกาจูเนี่ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยเทคกันหรอกนะครับ หมายถึงว่า หมายถึงทางด้านของแบบ red card อะคือมันมันมีแหละ แต่ว่าไม่ไม่เยอะไม่เยอะผมลงปิกาจูแล้วกันนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะลงม้าหรือปิกาจูดี แต่ดูทรงน่าจะติดจี้ปิกาจูสองตัวมากกว่ามั้งเดี๋ยวดูก่อน เขาก็โปรเหมือนกันครับ เราโปรกับ เราโปรโปรอ่ะ เราก็โปรเฟสโปรเกบอลเหมือนกันเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าเราปิกาจูสองครับ เดี๋ยวต้องดูเขาน่าเขาน่าจะเจอหรือเปล่าครับปิกาจูเจอเป็นแซปดอสแทนครับ ติดหนึ่งจี้เราน่าจะจี่มาอย่างงี้โอ้โห เราได้ร่างสองมาฮะกำลังแอบคิดอยู่เล็กๆเหมือนกันว่า เอ๊ะจะเอายังไงดีอย่างงี้ อืม ผมว่า คือเราอัพมาแน่ๆแหละครับ เพื่อฮิวนะครับ แต่แค่ผมกำลังคิดว่าผมจะติดจี้ให้ใครดีครับ ผมว่าผมติดให้ปิกาจูดีกว่า เพราะว่า เอ่อ ถ้าติดม้าเนี่ย เราจีไปเขาอัพล่างเนี่ย ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีครับ สุดท้ายก็ต้องกลับมาติดปิกาจูครับ ผมติดปิกาจูไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราติดปิกาจูเนี่ย เขาอัพเป็นม้าเนี่ยเลือดเก้าสิบใช่ไหม ก็ เราปิกาจูเราฆ่าตายอยู่ดีไง ถูกป่ะเราได้เนี่ยเนี่ยยังไงเขาติดม้าอยู่แล้วเพราะงั้นเอา เพราะงั้นม้าเนี่ยจีไปก็ไม่ค่อยดีต่อให้จีข้างหลังเขาก็อัพข้างหลัง ไม่ค่อยแบบไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับมุมผมนะ นะครับผมขอปิกาจูเนี่ยผมได้ ผมว่าผมได้เปรียบแล้วนะอันนี้ นะครับเพราะว่าผมถอยไม่เสียจี้ด้วยอย่างแรกอย่างที่สองคือผมได้หนึ่งแต้มนะครับแล้วก็ เขาเสียเขาเสียจี้หนึ่งครับการเล่นเด็คปิกาจูแล้วเสียจี้เป็นอะไรที่ ความผิดแบบมัน มันหนักอ่ะ คือผมกำลังจะพูดว่าการเล่นปิกาจูยิ่งปิกาจูมิเลอร์แล้วเสียจี้จี้ตามเนี่ย โอ้โหแทบอยากกดออกคือยังไม่ทันจะพูดเลยมันกดออกไปแล้วเพราะว่ามันเสียจี้ไงมาครับผม เริ่มก่อนด้วยครับ แต่เจอธาตุน้ำมาดิ เดี๋ยวต้องดูว่าโปรเราจั่วได้อะไรครับเจอคณะธาตุก็จริงครับแต่ว่าเริ่มเริ่มก่อนนี่ก็เหนื่อยอยู่นะโอเคครับเจอเด็กช้าครับคือตอนนี้มันมีเด็กเร็วอยู่ครับผมว่าจะทำคลิปเหมือนกันคือ Starmie Golduck ครับคือเป็นโอ้โหเป็นเด็กลุยเลยครับลุยจัดเลยอ่ะ คือถามว่าดีไหมดีครับ แล้วถ้าเริ่มหลังนี่มันซัดแล้วก่อนเราแตกได้เลยนะ นะครับอันนี้เราก็ผมใช้จั่วไปเลยครับ เพราะว่าผมต้องการรีดเด็กครับต้องการตัวมาลงฮะ ต้องการปิกาจูมาประทับ แล้วก็เผื่อเราเจอโปรใบที่สองด้วยนะครับตัว red card ถามว่าเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรครับมือเราเป็น red card กับ X Speed มัน มันมันมีแค่ม้าที่ใช้ได้ครับคือโดน red card ก็ก็ไม่ได้ รู้สึกอะไรครับดีซะอีกนะมันเราไม่ค่อยได้ใช้ครับ อ่าเขาได้เขาจั่วโปรแล้วก็เหมียวมาฮะ แล้วก็ ยังไม่ได้เล่นอะไรเพิ่มครับติดจี้ไปที่หนอนน้อยก้อยใจครับ เราก็ ทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้อง โปรไปฮะโอ้โหแล้วจั่วเป็นสองใบที่ไม่ได้อยากจั่วที่สุดใน ในตอนนี้เลยนะฮะก็ผมกำลังคิดอยู่ผมจะติดจี้ใครดี อืม ผมว่าผมติดแซปดอสแล้วเล่นแบบลุยๆดีกว่าครับตีไปเรื่อยๆดีกว่าเคาะตรงนี้ไป แล้ว turn หน้าเราบอสเซอร์ไพรส์ได้ครับ ได้ไหมสี่โอ้ไม่ได้นะครับขาดสิบลืมไปนะฮะนับเลขผิด เบอร์เบอร์ฮะอัดคลิป กลางค่ำกลางคืน โอเคฮะเขาเหมียวขึ้นมาแทะครับ ยอมเสีย X Speed ฮะเพื่อเอาเหมียวมาจั่วนะฮะ แล้วปิกาจูไม่มาดิตอนนี้ชีวิต อันนี้ผม rest card ไว้ก่อนแล้วกันนะ ดีไหม คือมือเขาเนี่ย เอ้ยผมว่าผมไม่ rest ดีกว่าวะผมว่าผมเดานะมือตรงนี้น่าจะเป็นเทรนเนอร์ใบหนึ่งที่ใช้ยากๆ แล้วก็เป็นร่างสามนะ เป็นดากูไนท์อ่ะ นะครับ เป็นไคริวอ่ะ เออ เพราะถ้าร่างสองมันอัพไปแล้วถูกไหม ต้องการจั่วมาก ไม่มีจั่วตรงนี้ เราไม่ให้ rest card ดีกว่า เพราะว่าเขามีสิทธิ์ไปเจอสองใบนี้เพิ่ม แล้วก็ร่างสองเดี๋ยววุ่นวายนะอันนี้ ก็ เออ ไม่ rest นะ แล้วก็ตีไปเลยครับ เพราะว่า ซาบีน่าดีไหม ซาบีน่า เอ้ย ซาบีน่าน่าสนครับ ขอจี้ดีกว่าครับ ซาบีน่าดีกว่า ขอจี้ดีกว่า ถ้าเขาอยากเอาเหมียวมาจั่ว เขาต้องเสีย X Speed อีกใบหนึ่งครับ ไม่งั้นเขาต้องเสียจี้อีกใบหนึ่งนะครับ อ่ะ เราโอเคครับ เราก็ตีไปก่อนครับ เราไม่ลงม้านะฮะ เพราะว่าผมอยากพอมีม้าแล้วไง เราอยากได้ปิกาจูมากกว่า มากดดันมากกว่า ถ้าจะติดจี้เพิ่ม หรือถ้าเกิดว่าอยากใช้ม้าเราค่อยติดเมื่อไหร่ก็ได้ครับ อืม เพราะว่ามันหนึ่งจี้ไง คือใช้เมื่อไหร่ค่อยติด อะไรเงี้ย อืม ก็ตอนนี้กด ผมไม่ให้เขาจั่วครับ ถ้าเขาอยากจั่วก็ต้อง X Speed ครับ ไม่มีฮะ โอเค อ่ะ ปิกาจูมาจริงด้วยครับ ปึ๊บ ลงไปฮะ อันนี้ผมก็ติดจี้ไปที่แซปดอสครับ แล้วผมตีแบบธรรมดาฮะ ไม่ต้องไปพิสดารท่าสามอะไรทั้งสิ้นครับ เดี๋ยวไปออกก้อยล้วน เดี๋ยวแม่งไม่ตายอีก เดี๋ยววุ่นครับ อย่างเกม อย่างเกมเนี้ยก็จะ ก็จะได้เห็นในเรื่องของการ เอ่อ แบบ การติดจี้อะไรอย่างงี้เนาะนะครับ แล้วก็ เอ่อ บางทีซาบีน่าอะไรเงี้ย เราก็ขอจี้เขาได้ไง เออ พอ X Speed เขาเพิ่งออกอะ โอกาสจะมีก็ยากอะไรเงี้ย รวมถึง เนี่ย หลายคนก็สงสัยนะครับ ในเรื่องของ การใช้ Red Card นะครับ ว่า เออ Red Card เนี่ยแบบ ใช้แบบ ใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า เออ อีกฝ่ายมือเยอะเนี่ยต้องใช้เลยไหม นี่ครับ เป็น นี่คือดีเลยครับ สถานการณ์แบบนี้เนี่ย เห็นปะ คืออย่างเงี้ยผมไม่ใช้ Red Card เพราะอย่างที่ผมอ่านมาทั้งเกมครับว่ามือเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นมือที่ดีครับ เป็นมือที่อยากจะโดน Red Card มากๆอยู่แล้วนะครับ เออ เป็นมือค่อนข้างเน่า นะครับ อืม เห็นไหมเนี่ยมือเขาเนี่ยถือ หกเจ็ด ใบ แต่ว่าเป็นมือที่ทำอะไรผมไม่ได้เลย เขาไม่มีร่างสองเขาถือแบบเขาน่าจะถือแบบ potion บอสซาบีน่าอะไรอย่างเงี้ย X Speed มีคงคงใช้ไปแล้ว เพราะงั้นเราตัดทิ้งไป มันมีช็อตที่เขาจะเอาเอาแมวขึ้นมาได้ turn ก่อน อ่าอ่าเนี่ย top deck มาฟึบอืมก็มือคงถือแบบไคริวไคริวอ่ะเออไคริวไคริวซาบีน่าบอส <laughs> something อ่ะอ่าแบบใบที่ใช้ยากๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ potion potion บาบาบาเอ่ออันนี้เขาพร้อมตีเพราะงั้น ผมเอาแซปดอขึ้นไปดีกว่าครับ เลือดเยอะเอาไปแทงชิวๆนะครับ เดี๋ยวเราลงได้ครับเรา X Speed ชิวๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ X Speed แล้วก็ปิกาจูบวกบอสค่าดีกว่าครับ เลือดหนึ่งร้อยพอดี safe safe นะครับแซปดอทไม่คุ้มฮะอันนี้แซปดอทเดี๋ยวเดี๋ยววุ่นวายครับ เดี๋ยวก้อยเดี๋ยวฮาครับ คนดูฮาอันนี้ เอาปิกาจูขึ้นไปครับ เก้าสิบ damage แล้วก็เราติดจี้ครับ เราบอสฮะ ง่ายๆครับ เนี่ยหนึ่งร้อยก็จบครับ เสียจี้แตกเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ deck ปิกาจูนะ ผมมองว่าเกมเมื่อกี้เป็นเกมที่ดีนะนะครับ ในเรื่องของการเล่นกดดันการใช้ซาบีน่าขอจี้อะไรอย่างเงี้ยเออบางทีแบบไม่ต้องไปแบบใช้เพื่อ คือมันใช้ได้หลายแบบอะซาบีน่าใช้กดดันใช้ขอจี้ให้เขาเราถ่วงเวลาเพิ่มอะไรแบบนี้อย่างที่ผมอธิบายไปตอนเล่นรวมถึงเกมเมื่อกี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรื่องการใช้ red card เราเห็นชัดเลยว่าเห็นไหมเนี่ยผมอ่าน hand reading แล้วก็ผมไม่ใช้เห็นว่ามือเขาเน่าอ่ะเขาถือหกเจ็ดใบก็ถือเยอะไปก็ถือไปดิคือถือไปก็ใช้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเออมันมันต้องมีประสบการณ์แล้วก็เราต้องรู้ก่อนว่า deck เขาใส่อะไรบ้างเวลาเราเวลาเราเล่นเกมการ์ดมันเป็น basic อยู่แล้วพื้นฐานนะครับคือเวลาเราเจอ deck A B C เงี้ยเรารู้ว่า A ยี่สิบใบใส่อะไรบ้าง B ยี่สิบใบใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ยอ่ามีอะไรที่เราควรระวังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่าอะไรเงี้ยเราเจอ deck เมื่อกี้เราพอรู้ว่าเขาถืออะไรบ้างอ่ะมือเขาเน่าเป็นอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเออก็อย่างเมื่อกี้มือเขาเน่าอย่างเงี้ยก็รู้แล้วเป็นไคริวสามเป็นโพอาจจะเป็น potion อาจจะเป็นซาบีน่าซาบีน่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็บอส something ก็เราก็ไม่ต้องเราก็ไม่ต้องบริการเขาเพราะเขาอยากรีมือเออประมาณนี้นะครับก็เห็นภาพชัดเลยเกมเมื่อกี้ถือว่าดีมากนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะไฮไลท์สามเกมเนาะสำหรับปิกาจูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมสงสัยยังไงก็ Comment คุยกันได้ผมอ่านทุกอันแล้วเดี๋ยวผมมาตอบทุกอันนะครับขอบคุณทุกคนมากครับยังไงอย่าลืมร้าน ACK Sponsor ผมด้วยนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าอยากให้ทำเกี่ยวอะไรกับโปเกมอน deck อะไร สอนเล่นหรืออะไรแบบที่อยากรู้อยากให้ทำก็ Comment บอกกันมาได้ บางทีผมก็รัดคิวให้อะไรเงี้ยอย่างจริงปิกาจูผมไม่ได้กะจะทำอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามีคนขอมาผมก็ทำให้ เพราะว่าเออมันก็คงเป็น deck ที่แบบหลายคนน่าจะเปิดแรกๆเนาะแล้วก็ เอ่อ list มันเยอะอะแล้วก็บางคนอาจจะไม่รู้วิธีเล่นอะไรเงี้ยบางคนมาทำแจก list อย่างเดียวอย่างคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมทำนะครับ ก็ Comment บอกได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผม viperpro ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ